ก่อนจะไปรับชมสิ่งที่น่าสนใจ มาฟังทางนี้กันก่อนค่ะ คลิปนี้เป็นแค่ส่วนหนึ่งของระบบการผลิตแบบลีนเท่านั้นนะคะ ใต้คลิปยังมีลิงก์ให้เราสามารถเข้าไปศึกษาเพิ่มเติมได้อีกมากมาย และใต้คลิปพี่แปะเอกสารเพิ่มเติมของเนื้อหาในคลิปเอาไว้แล้ว ไว้ไปโหลดอ่านกันเยอะๆนะคะ แล้วก็อย่าลืมลองไปทำข้อสอบหลังดูจบกันด้วยล่ะ งั้นไปเริ่มดูกันเลย
สวัสดีค่ะพี่ไอค่ะ
สวัสดีค่ะพี่ป่านค่ะ พี่อายคะวันนี้มีเรื่องน่าสนใจเกี่ยวกับระบบการผลิตแบบลีนมาเล่าให้ฟังไหมคะ
มีอยู่แล้วสิคะพี่ป่าน วันก่อนนะคะพี่ไอฟังอาจารย์ปูเล่าเกี่ยวกับงานมาตรฐาน ซึ่งเป็นรากฐานของ ที พี เอส House of Lean ด้วยนะคะ พี่ป่านอยากฟังไหมคะ
อยากฟังแล้วค่ะ
อย่างนั้นพวกเราไปฟังกันเลยดีกว่าค่ะ ไปกันเลย
เล ย
เจ้าตัว Standard Work หรืองานที่เป็นมาตรฐานนะคะ จะเป็นการบันทึกแล้วก็รวบรวมเอาแนวทางการปฏิบัติงานที่ดีที่สุดในปัจจุบัน มาจัดทำเป็นเอกสารของงานที่เป็นมาตรฐาน เพื่อใช้เป็นมาตรฐานในการทำงานที่ซ้ำๆ โดยจะเน้นไปที่การเคลื่อนไหวของคนเป็นหลัก แล้วก็ยังมีการกำหนดวิธีการทำงานเพื่อให้สามารถผลิตสินค้าให้มีคุณภาพแล้วก็ต้นทุนต่ำ ซึ่งก็อย่าลืมว่าพนักงานของเราเนี่ยจะต้องปลอดภัย ซึ่งเป็นส่วนที่เราต้องคำนึงถึงด้วยนะคะ รวมถึงการวางแผนการผลิต ที่ได้จากงานมาตรฐานนั้น จะต้องถูกต้องแล้วก็แม่นยำ และต้องอย่าลืมว่าเมื่อมีการปรับปรุงการทำงานใหม่ องค์กรหรือโรงงานเนี่ยก็จะต้องกลับมาทบทวนงานที่เป็นมาตรฐานแบบเดิม เพื่อให้สามารถสอดคล้องกับการทำงานใหม่ได้ด้วย ซึ่งเราจะได้มั่นใจว่ามันจะเป็นพื้นฐานของการปรับปรุงต่อไปค่ะ ต่อไปเราก็มาดูองค์ประกอบของงานที่เป็นมาตรฐานกันนะคะ ว่ามีอะไรกันบ้าง องค์ประกอบตัวแรกก็คือ Takt Time Work Sequence แล้วก็ Standard Work in Process ค่ะ เราก็มาเริ่มรู้จักกันทีละตัวเลยนะคะ ตัวแรกก็คือ Takt Time ก็เป็นอัตราที่ต้องผลิตสินค้าในแต่ละกระบวนการนั่นเองค่ะ สูตรการคำนวณหา Takt Time ก็คือ เวลาที่ต้องทำงานปกติสุทธิหารด้วยจำนวนสินค้าที่ต้องการนั่นเอง ต่อไปเราก็มารู้จักกับเจ้าตัวที่เรียกว่า Cycle Time กันดีกว่าค่ะ Cycle Time เป็นรอบเวลาที่ใช้ในการผลิตหรือว่าประกอบงานในหนึ่งกระบวนการนั่นเอง สูตรของ Cycle Time ก็คือเวลาในการผลิตต่อวันหารด้วยผลผลิตที่ได้ต่อวันค่ะ ส่วนประกอบของงานที่เป็นมาตรฐานตัวต่อมาก็คือ Work Sequence หรือลำดับในการทำงานหรือการผลิตนั่นเองค่ะ เจ้าตัวนี้จะบอกลำดับขั้นตอนการปฏิบัติงานในหนึ่งรอบกระบวนการ ซึ่งจะแม่นยำมากเพื่อตอบสนองให้ได้ตามค่าของ Takt Time โดยลำดับการทำงานที่ดีที่สุดนั้น จะรวมทั้งตัวที่เพิ่มมูลค่าและไม่เพิ่มมูลค่าด้วยนะคะ ซึ่งการวางลำดับขั้นตอนงานนั้น ไม่จำเป็นต้องเป็นไปตามลำดับของกระบวนการผลิตก็ได้ค่ะ ซึ่งในงานมาตรฐานเนี่ยนะคะ ก็จะมี สอง เทคนิคที่ทำให้เกิดงานมาตรฐานได้ก็คือ เทคนิคยามาซูมิชะแล้วก็ Line Balancing นั่นเองค่ะ อุตสาหกรรมการผลิตในปัจจุบันนั้นมีความหลากหลายมากขึ้น อีกทั้งยังมีความหลากหลายทางแนวความคิดที่จะเข้ามาช่วยในการเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงาน การควบคุมสินค้าคงคลังระหว่างผลิต ก็เป็นอีกปัจจัยที่จะช่วยให้เราสามารถเพิ่มประสิทธิภาพในการผลิตได้ อีกทั้งยังช่วยให้การไหลของวัตถุดิบของแต่ละสถานีการนั้นไม่มีการติดขัดอีกด้วยค่ะ
ขั้นตอนการสร้างงานที่เป็นมาตรฐานนะคะ มีทั้งหมด สี่ ขั้นตอนในการที่ทำให้เป็นงานที่เป็นมาตรฐานค่ะ ขั้นตอนที่ หนึ่ง การสร้างตารางงานแสดงกำลังการผลิตของชิ้นงาน โดยตารางนี้จะแสดงให้เห็นถึงกำลังการผลิตชิ้นงานในปัจจุบันของการปฏิบัติงานแต่ละจุดในกระบวนการผลิตค่ะ โดยให้เขียนรายการกำลังผลิตในปัจจุบันของแต่ละสถานีงานลงในแบบฟอร์ม โดยเราจะไปดูตัวอย่างกันนะคะว่าเราจะต้องกรอกแบบฟอร์มกันยังไง ในที่นี้พี่จะยกตัวอย่างการทำด้ามค้อนค่ะ เราลองมากรอกแบบฟอร์มกันเลยดีกว่าค่ะ หนึ่ง รายละเอียดหรือชื่อของกระบวนการก็จะประกอบไปด้วยช่องประทับตราอนุมัติ หมายเลขชิ้นงาน ในที่นี้พี่ก็จะกำหนดให้เป็น หนึ่ง ชื่อชิ้นงานคือด้ามค้อน รุ่นการผลิตไม่มี ปริมาณผลิต หนึ่ง ด้าม บันทึกแบบฟอร์มโดยใครก็จะลงชื่อคนนั้นไป วันที่บันทึกจัดทำแบบฟอร์มก็ลงบันทึกวันนั้นเหมือนกัน สอง ลำดับขั้นตอนกระบวนการ โดยลำดับงานของการทำด้ามค้อนนะคะ มีทั้งหมด ห้า ขั้นตอน ลำดับ หนึ่ง หยิบวัตถุดิบ ลำดับ สอง การวัดระยะขนาดด้ามจับที่ต้องการพิมพ์ลาย ลำดับ สาม การตกแต่งลบคมด้ามปลายจับทั้งสองด้าน ลำดับ สี่ การตกแต่งพิมพ์ลาย ลำดับ ห้า การเก็บชิ้นงานที่สำเร็จรูปแล้ว สาม แสดงหมายเลขเครื่องจักร เราก็มาดูกันนะคะว่าลำดับงานไหนที่ใช้เครื่องจักรในการผลิต เราจะมาทำการใส่หมายเลขเครื่องจักรให้กับลำดับงานนั้น โดยหมายเลขเครื่องจักรนะคะ แล้วแต่ว่าเราจะกำหนดแบบไหนก็ได้ โดยในที่นี้พี่จะกำหนดให้ลำดับงานที่ สาม หมายเลขเครื่องจักรคือ เอ ศูนย์ หนึ่ง ลำดับงานที่ สี่ หมายเลขเครื่องจักรคือ เอ ศูนย์ สอง สี่ ข้อมูลเวลาพื้นฐาน โดยเฉพาะเวลาสำหรับกระบวนการแปรรูปนะคะ ประกอบด้วยเวลาที่ปฏิบัติการด้วยมือ นั่นก็คือ เวลาที่ใช้คนงานทำ เวลาที่เสียไปขณะการเคลื่อนย้ายหรือว่าการเดิน โดยลำดับงานที่หนึ่งใช้เวลา หนึ่ง วินาที ลำดับงานที่สองใช้เวลา สาม วินาที ลำดับงานที่สามใช้เวลา ห้า วินาที ลำดับงานที่สี่ใช้เวลา เจ็ด วินาที ลำดับงานที่ห้าใช้เวลา หนึ่ง วินาที รวมแล้วเวลาที่ใช้คนงานทำทั้งหมดมีค่าเท่ากับ สิบแปด วินาทีค่ะ ต่อมาเวลาเดินเครื่องอัตโนมัติ นั่นก็คือเวลาที่เครื่องจักรผลิต นับตั้งแต่เวลาตั้งแต่การกดสวิตช์เดินเครื่องจนถึงกระทั่งเครื่องจักรกลับมาที่เดิมค่ะ ซึ่งลำดับงานที่ใช้เครื่องจักรในการผลิตนะคะ คือลำดับงานที่สาม ใช้เวลา สิบ วินาที และลำดับงานที่สี่ ใช้เวลา สิบหก วินาที รวมแล้วเวลาที่ใช้เครื่องจักรผลิตทั้งหมดมีค่าเท่ากับ ยี่สิบหก วินาทีค่ะ ต่อมา ห้า เวลาสำหรับการเปลี่ยนเครื่องมือ ซึ่งเป็นเวลาที่ดำเนินการด้วยแรงงาน และรวมถึงเวลาที่เสียไปขณะการเคลื่อนย้ายหรือว่าการเดินค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เราจะต้องกำหนดจำนวนที่ผลิตในการเปลี่ยนเครื่องมือใหม่ก่อนค่ะ ซึ่งมีแค่ลำดับงานที่สามและสี่ ที่ใช้เครื่องจักรในการผลิต ดังนั้นสำหรับงานที่สามนะคะ พี่จะกำหนดไว้ที่ ห้าร้อย ชิ้น และลำดับงานที่สี่ พี่จะกำหนดไว้ที่ หนึ่งพัน ชิ้นค่ะ ต่อมาเราก็มากำหนดระยะเวลาที่ใช้ในการเปลี่ยนเครื่องมือ สำหรับงานที่สาม กำหนดไว้ที่ สอง นาที และลำดับงานที่สี่ กำหนดไว้ที่ สาม นาที ในที่นี้นะคะ ขีดบนหนึ่งขีดคือนาที ขีดบนสองขีดคือวินาทีนะคะ ดังนั้นช่องต่อไปนะคะ คือเวลาที่ใช้ในการปรับเปลี่ยนเครื่องมือใหม่ต่อชิ้น คำนวณได้จากจำนวนที่ผลิตในการเปลี่ยนเครื่องมือใหม่ หารด้วยเวลาที่ใช้ไปในการเปลี่ยนเครื่องมือใหม่ค่ะ ลำดับงานที่หนึ่งนะคะ ไม่มี ลำดับงานที่สองนะคะ ไม่มี ลำดับงานที่สาม คำนวณได้ประมาณ ศูนย์จุดสอง วินาที ลำดับงานที่สี่ คำนวณได้ประมาณ ศูนย์จุดสอง วินาที ลำดับงานที่ห้า ไม่มีค่ะ ต่อมา หก เป็นการคำนวณเวลารวมทั้งหมดของแต่ละการปฏิบัติการ นั่นก็คือเวลารวมทั้งหมดต่อชิ้น ซึ่งเราหาได้จากการรวมเวลาแล้วเสร็จของแต่ละกระบวนการกับเวลาที่ใช้ไปในการเปลี่ยนเครื่องมือใหม่ต่อชิ้น ซึ่งลำดับงานที่หนึ่งรวมแล้วได้มีค่าเท่ากับ หนึ่ง วินาที ลำดับงานที่สองรวมแล้วได้ สาม วินาที ลำดับงานที่สามรวมแล้วได้ สิบห้าจุดสอง วินาที ลำดับงานที่สี่รวมแล้วได้เท่ากับ ยี่สิบสามจุดสอง วินาที ลำดับงานที่ห้ารวมแล้วได้เท่ากับ หนึ่ง วินาที แล้วทำการใส่เวลาที่ปฏิบัติงานในแต่ละวันลงทางด้านล่างคือ เจ็ด ชั่วโมง และทำการเปลี่ยนเวลาที่ปฏิบัติงานเป็นวินาที ซึ่งมีค่าเท่ากับ สองหมื่นห้าพันสองร้อย วินาที ไว้ทางช่องด้านขวาสุดด้านล่าง และต่อมาเป็นการคำนวณหากำลังการผลิต ซึ่งหาได้จากการที่เวลาที่ปฏิบัติงานในแต่ละวันในหน่วยวินาทีที่เราเปลี่ยนเอาไว้ หารด้วยเวลารวมทั้งหมดของการปฏิบัติการ ซึ่งลำดับงานที่หนึ่งไม่มี ลำดับงานที่สามคำนวณได้ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบเจ็ด ลำดับงานที่สี่คำนวณได้เท่ากับ หนึ่งพันแปดสิบหก ลำดับงานที่ห้าไม่มี ต่อมาเป็นการเขียนกราฟของเวลาที่ด้านขวาของตาราง โดยแสดงเวลาเส้นทึบ ใช้แทนเวลาที่ใช้แรงงานคน และเส้นประใช้แทนเวลาที่เครื่องจักรทำงาน เพื่อที่เราจะแสดงถึงว่าเมื่อใดที่เป็นเวลาที่ใช้แรงงานคน และเมื่อใดที่ใช้เวลาเครื่องจักรทำงาน ซึ่งมีแค่ลำดับงานที่สามและสี่ที่ใช้ทั้งแรงงานคนและแรงงานเครื่องจักรพร้อมกัน ซึ่งกราฟลำดับงานที่สามนะคะ ใช้แรงงานคน ห้า วินาที ใช้เครื่องจักรผลิต สิบ วินาที และกราฟลำดับงานที่สี่นะคะ ใช้แรงงานคน เจ็ด วินาที ใช้แรงงานเครื่องจักรผลิต สิบหก วินาที
และเมื่อเรากรอกเสร็จแล้วจะได้แบบฟอร์มหน้าตาเป็นแบบนี้เลย
ซึ่งกราฟของลำดับงานทั้งสองแบบนะคะ เป็นกราฟเวลาที่ต่อกันแบบอนุกรมค่ะ ซึ่งเป็นการทำงานของคนก่อนแล้วต่อด้วยเครื่องจักรทำงานต่อ แต่กราฟเวลานะคะ ไม่จำเป็นที่ต้องต่อกันเป็นแค่อนุกรมเท่านั้น ยังมีแบบต่อแบบขนานบางส่วน นั่นก็คือการทำงานของคนและเครื่องจักรที่ทำงานพร้อมกันบางส่วน และก็เป็นการต่อแบบขนานทั้งหมดเลย ก็คือทั้งคนและเครื่องจักรนะคะ ทำการผลิตพร้อมกัน ขั้นตอนที่สองนะคะ เป็นการสร้างแผนผังเชื่อมโยงการปฏิบัติงานที่เป็นมาตรฐานค่ะ ซึ่งขั้นตอนนี้นะคะ จะนำข้อมูลจากตารางขั้นตอนที่หนึ่ง คือ ตารางงานแสดงกำลังการผลิตชิ้นงาน มาใช้ในการสร้างแผนผังเชื่อมโยงการปฏิบัติงานที่เป็นมาตรฐานค่ะ โดยรายละเอียดแถบด้านบนนะคะ ก็จะมีชื่อของกระบวนการนั่นก็คือ การตกแต่งพิมพ์ลาย ชื่อชิ้นงานคือด้ามค้อน ยอดผลิตที่ต้องการกำหนดให้เป็น เก้าร้อยหกสิบเก้า ชิ้น และรอบเวลาในการผลิตก็คือ ยี่สิบหก วินาที และมาดูในโซนแถบของการกำหนดระยะเวลานะคะ โดยพี่จะกำหนดระยะเวลาด้วยเวลาเส้นทึบนั่นก็คือแทนการปฏิบัติงานแบบใช้แรงงานคน และเส้นประแทนเวลาที่เครื่องจักรทำงาน และเส้นสีฟ้าใช้แทนการเดินค่ะ
ต่อไปก็เป็นการใส่ลำดับการปฏิบัติงานโดยแสดงรายละเอียดของการปฏิบัติงานด้วยนะคะ อันแรกก็คือการรับวัตถุดิบมา อันที่สองคือการวัดระยะ อันที่สามก็คือการโหลดงานลงเครื่อง เอ ศูนย์ แล้วก็เอาออก งานที่สี่ก็คือการโหลดงานเข้า เอ ศูนย์สอง แล้วก็เอางานออก ส่วนอันที่ห้านะคะ เป็นการจัดเก็บชิ้นงานค่ะ ต่อไปเราก็มาลงรายละเอียดของเวลานะคะ ซึ่งกระบวนการที่หนึ่งใช้แรงงานคนไปหนึ่งวิ กระบวนการที่สองใช้ไปสามวิ กระบวนการที่สามใช้ไปห้าวิ กระบวนการที่สี่ใช้ไปเจ็ดวิ กระบวนการที่ห้าใช้ไปหนึ่งวิค่ะ ต่อไปก็มาลงเวลาของเครื่องจักรบ้างนะคะ ซึ่งในกระบวนการนี้มีแค่กระบวนการที่สามแล้วก็กระบวนการที่สี่ ซึ่งกระบวนการที่สามก็คือสิบวินาที แล้วก็กระบวนการที่สี่ สิบหกวินาทีค่ะ ต่อไปนะคะเป็นการลงเวลาในการเดินของแต่ละกระบวนการ ซึ่งเป็นการเดินระหว่างสองแผนกดังนั้นเราก็เลยเขียนเลขไว้ที่ตรงกลางระหว่างสองแผนก ก็คือทุกแผนกจะเดินไปหากันใช้เวลาประมาณ สอง วินาทีนั่นเองค่ะ พอเสร็จแล้วเราก็มาขีดเส้น takt time เพื่อให้รู้ว่ารอบเวลาการผลิตเราเป็นเท่าไหร่
ต่อมาเราก็มาทำแผนผังเชื่อมโยงการปฏิบัติงานกัน โดยสิ่งที่เรากำหนดไว้ด้านบนก็คือ เส้นของเวลาทั้งสามแบบ
ลากเส้นนะคะจากกระบวนการที่หนึ่งมีคนทำงานก็คือเส้นทึบหนึ่งวินาที แล้วก็ลากเส้นยาวเพื่อเดินไปหากระบวนการที่สองเป็นสีน้ำเงิน จากกระบวนการที่สองมีการใช้คนสามวินาที จากนั้นก็เดินลงมาอีกสองวินาที กระบวนการที่สามมีการทำงานของคนห้าวินาที แล้วก็การทำงานของเครื่องจักรสิบวินาที จากนั้นก็เดินต่อลงมาอีกสองวินาที ทีนี้มีการโหลดงานที่เครื่อง เอ สอง เจ็ดวินาที แล้วก็เครื่องจักรทำงานไปอีกสิบหกวินาทีนะคะ จากนั้นก็เดินไปที่กระบวนการที่ห้า สองวินาที ซึ่งกระบวนการที่ห้าทำงานแค่หนึ่งวินาที แล้วก็เดินลงไปอีกสองวินาทีค่ะ ส่วนนี้ก็จะเป็นตารางที่เสร็จสมบูรณ์แล้วนะคะ ต่อไปนะคะเป็นตารางแสดงวิธีการทำงาน เป็นการแสดงรายละเอียดของแต่ละกระบวนการ เพื่อให้พนักงานใหม่สามารถปฏิบัติตามมาตรฐานได้อย่างถูกต้องนั่นเองค่ะ ทีนี้เราก็มากรอกข้อมูลลงในตารางกันเลยดีกว่าค่ะ ทีนี้ก็ลงรายละเอียดของหัวกระดาษให้ครบก็คือชื่อชิ้นงาน ยอดการผลิต เก้าร้อยหกสิบเก้า ชิ้น แผนก ชื่อผู้บันทึกแล้วก็วันที่ที่บันทึกนะคะ แล้วก็บันทึกรอบเวลาในการผลิตหรือว่า takt time ลงไปด้วย แล้วก็จำนวนสินค้าคงคลังขั้นต่ำของกระบวนการนี้ลงไปด้วยค่ะ จากนั้นเราก็มาลงรายละเอียดของการปฏิบัติงานกัน ซึ่งอันดับแรกเราก็รับวัตถุดิบมา คุณภาพของเราก็มีแค่การตรวจ ไม่มีการวัด ปัจจัยสำคัญก็ไม่มี ซึ่งทำไปหนึ่งวินาที ส่วนกระบวนการที่สองเป็นการพิมพ์ลาย ไม่มีการตรวจสอบแต่มีการวัดขนาด ปัจจัยสำคัญก็คือขนาดที่ถูกต้อง แล้วก็ใช้เวลาในการพิมพ์ลายไป สาม วินาที กระบวนการที่สาม ก็คือการนำเอาชิ้นงานเข้า เอ ศูนย์ หนึ่ง แล้วก็นำออก ซึ่งในกระบวนการนี้นั้นจะมีการตรวจสอบคุณภาพก็คือการวัด ปัจจัยสำคัญก็คือต้องปลอดภัย ซึ่งในกระบวนการนี้ใช้เวลาไป สิบห้าจุดสอง วินาทีนั่นเอง ส่วนกระบวนการสุดท้ายก็คือกระบวนการของการจัดเก็บ ก็จะเป็นคุณภาพเราก็จะแค่ตรวจสอบคุณภาพ ส่วนปัจจัยสำคัญก็ไม่มีเวลาที่ใช้ในการจัดเก็บไปก็ใช้ไปหนึ่งวินาทีนั่นเองค่ะ แค่นี้เราก็จะได้แบบฟอร์มตารางแสดงวิธีการทำงานฉบับสมบูรณ์แล้วค่ะ และตารางสุดท้ายก็คือแผนผังการปฏิบัติงานที่เป็นมาตรฐานค่ะ ซึ่งแผนผังตัวนี้นะคะจะเป็นการวาดผังจัดวางสถานีงานต่างๆ แล้วก็ใส่จุดตรวจสอบคุณภาพแล้วก็ความปลอดภัยลงไป ระบุค่า Standard Work in Process แล้วก็ค่า Takt Time รอบเวลาการผลิตของกระบวนการ แล้วก็ใส่จำนวนของการปฏิบัติการต่อคนลงไปด้วยนะคะ เรามาลองกรอกกันเลยดีกว่า ก่อนอื่นเลยนะคะ เราก็เริ่มจากการใส่ว่าสถานีงานนั้นจากที่ไหนไปถึงที่ไหน แล้วก็การเตรียมข้อมูลเป็นอย่างไรเลย แล้วก็ใครเป็นคนเตรียมข้อมูลนะคะ จากนั้นก็ใส่ location แล้วก็ supervisor ลงไป ต่อไปเป็นการลงรายละเอียดของสถานีงานนะคะ ซึ่งสถานีงานแรกก็จะเป็น raw material จากนั้นก็ส่งต่อไปที่แผนกที่ หนึ่ง แล้วก็แผนกที่ สอง แล้วก็ส่งต่อไปที่แผนกที่ สาม ซึ่งแผนกที่ สาม เนี่ยจะมีสินค้าคงคลังประเภท work in process แล้วก็มีจุดตรวจสอบความปลอดภัยด้วยนะคะ ดังนั้นเราก็จะใส่สัญลักษณ์ของ Standard Work in Process เป็นวงกลม แล้วก็สัญลักษณ์ของตัว Safety First ลงไปด้วยนะคะ แล้วก็จากงานที่ สาม ส่งไปที่สถานีงานที่ สี่ แล้วก็ใส่ตัวที่เป็น Quality Check เพราะว่าในสถานีงานนี้มีการตรวจสอบ แล้วก็มีจุดที่เป็น Safety First แล้วก็มี Standard Work in Process อยู่ในสถานีงานนี้ด้วย ดังนั้นเราจะใส่ทั้งสัญลักษณ์ทั้ง สาม ตัวลงไปเลย เมื่อผ่านกระบวนการที่ สี่ มาแล้ว เราก็จะส่งต่อผลิตภัณฑ์ไปที่กระบวนการที่ ห้า จากนั้นก็จะได้เป็นสินค้าสำเร็จรูปออกมาแล้วค่ะอ้อแล้วก็อย่าลืมใส่ Standard Work in Process ของสถานีงานนี้ด้วยนะคะ ซึ่งตัว Unit of Standard Work in Process ของเราก็คือ ห้า ชิ้น Takt Time ของเราคือ ยี่สิบหก วินาที Cycle Time ของเราคือ ยี่สิบหก วินาทีเหมือนกันค่ะ ส่วน Operator Number เราไม่ได้ใส่นะคะ แล้วก็ใส่ dash ไว้เฉยเลย ทีนี้เราก็จะได้ตารางแบบนี้ออกมาเลยค่ะ
โอ้โห เอกสารงานที่เป็นมาตรฐานเนี่ยนะคะ ช่วยให้เรารู้ว่ารายการการผลิตในปัจจุบันของแต่ละสถานีได้ค่ะ
ใช่แล้วค่ะ แล้วก็ยังไม่หมดแค่นั้นนะคะ งานที่เป็นมาตรฐานเนี่ยยังจะช่วยบอกรายละเอียดข้อมูลการผลิตสินค้าของแต่ละกระบวนการ แล้วก็ความสัมพันธ์ของแต่ละสถานีงานด้วยนะคะ
แล้วตารางงานที่เป็นมาตรฐานทั้ง สี่ แบบนะคะ แสดงให้เห็นถึงขั้นตอนการทำงานเป็นลำดับงานที่สามารถเข้าใจได้ง่ายขึ้นค่ะ
และยังไม่หมดแค่นั้นนะคะ ยังสามารถบอกระดับสินค้าคงคลังขั้นต่ำของแต่ละสถานีงาน แล้วก็ลำดับการส่งสินค้าของแต่ละสถานีงานด้วยค่ะ
ไป
โดยการที่เราจะดูได้เลยจากการดูสัญลักษณ์เลยค่ะ มันก็ทำให้เรามองเห็นงานที่เป็นมาตรฐานและการปฏิบัติงานที่ได้ง่ายขึ้นค่ะ
แล้วก็เอกสารพวกนี้นะคะ จะทำให้เราง่ายต่อการวิเคราะห์สังเคราะห์ แล้วก็จัดเป็นงานมาตรฐานได้ง่ายขึ้น และยังช่วยให้เราสามารถวางแผนในการปรับปรุงในครั้งต่อไปได้ด้วยนะคะ
ถ้าน้องๆคนไหนนะคะ ต้องการที่จะบันทึกงานที่เป็นมาตรฐานนะคะ เพื่อที่จะนำไปวิเคราะห์กระบวนการผลิต น้องๆสามารถนำไปประยุกต์ใช้ได้นะคะ
เป็นไงบ้างคะ
งานที่เป็นมาตรฐานเนี่ยดีจริงๆเลยนะคะ ไม่ใช่แค่เอกสารธรรมดาธรรมดาเท่านั้น ยังมีรายละเอียดเกี่ยวกับรอบเวลา Cycle Time และก็ Takt Time ที่ทำให้เรารู้ความสามารถของการผลิตอีกด้วยค่ะ
ไม่ใช่แค่นั้นนะคะพี่ป่านเอ่องานที่เป็นมาตรฐานเนี่ยยังสามารถวางลำดับงาน เพื่อเพิ่มสมดุลในสายการผลิตได้ด้วยนะคะ แถมยังมีตัว Standard Work in Process นะคะ ที่จะไปช่วยลดเอ่อสินค้าคงคลังประเภท Work in Process ได้ด้วยนะคะ
โห ดีจริงๆเลยนะคะ ที่พนักงานน่ะ จะได้ไม่ต้องเหนื่อยเกินไป ถ้าอย่างนั้นก็เป็นไปได้สิคะพี่ไอายที่จะเกิด Zero Inventory ได้
อืมพี่อาก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะ แต่ว่าเอ่อสินค้าคงคลังประเภท Work in Process แล้วก็การสต็อกสินค้าของน้องเนี่ยจะลดลงไปแน่อย่างแน่นอนเลยค่ะ
อืมพี่ไอายลืมไปแล้วหรือเปล่าคะว่า งานที่เป็นมาตรฐานเนี่ยมีทั้งหมดสี่ขั้นตอน
พี่ไอไม่ได้ลืมนะคะพี่ป่าน แต่ว่าพี่ป่านอยากฟังแล้วเหรอคะ
อยากฟังแล้วสิคะ
แต่ว่าวันนี้มันเย็นมากแล้วนะคะพี่ป่าน พี่ป่านรอเป็นครั้งหน้าได้ไหมคะ
ถ้างั้นเรามาชมกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้เราสองคนขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย